สวัสดีคุณผู้ชมด้วยครับ ในวันนี้พี่สิบจะใช้เวลา 24 ชั่วโมงมาอยู่ใน map Anime Ranger X แต่ถ้าทุกคนสงสัยว่าพี่สิบเล่น ID ใหม่เหรอคำตอบเลยคือไม่ใช่ครับ เนื่องจากว่า ID หลักพี่สิบทำการฟาร์ม ฟาร์ม ฟาร์ม แล้วก็ฟาร์มอยู่นะครับผม และสาเหตุทำไมพี่สิบถึงเอาไปฟาร์มล่ะ ก็เพราะว่ามันเกลือ เกลือ เกลือ และก็เกลือนั่นเองนะครับ พี่สิบก็เลยได้คอนเทนต์ 24 ชั่วโมงมาเล่นกันใน stream นะครับผม แต่ก่อนเข้าไปรับชมก็ฝากกดไลค์ให้กับพี่สิบกันด้วยนะครับ วันนี้พบกับการเล่นเกมเราอยู่ใน challenge นะครับ 24 ชั่วโมงใน map Anime Ranger X พบกับความเกลืออีกครั้งหนึ่ง noob to pro เหรอพี่ใช่ครับ <laughs> มาตัวละครเริ่มแรกของพี่สิบก็ จะค่อนข้างหวานเจี๊ยบนิดนึงนะครับ เนื่องจากว่ามีนารูโตะหนึ่งตัวแล้วก็เอสมัตอาคีนะครับผมไป FK มาได้แล้วนะครับ พร้อมที่จะเริ่มเล่นกันหรือยังก่อนอื่นเราต้องไปที่ story แต่ก่อนอื่นครับ เนื่องจากว่าพี่สิบมี ขอไปหาตัวละครรีจอยอู้ อิซารุ แล้วก็ Demon Slayer summon ไป โอเค อู้ shiny เอาเรื่องจัด อู้ ไม่ได้เติม game pass นะเนี่ย shiny มาสองเลยครับ เริ่มเกมมาสุ่มก็ได้ตัวละคร shiny ถึง 2 ตัวกันเลยครับ ทุกคนถือว่าประเดิมดวงด้วยค่อนข้างดีนะครับ ตัวละครเริ่มต้นพี่สิบก็จะมีประมาณนี้นะครับผมใส่ไปทั้งหมด 4 ตัว เริ่มต้นมาเราก็จะได้เงินต่อรอบอยู่ที่ 500 หลังจากนั้นก็กด auto เพื่อให้มันเสกบอลมารัวๆแต่เนื่องจากเอสพี่สิบราคาสูงถึง 1,000 เงิน 500 เลยไม่เพียงพอก็ต้องอดทนเล่นไปก่อน เริ่มต้นใหม่จากศูนย์สู่ความเกลืออีกครั้งหนึ่งใน ใช่ครับทุกคนถ้าหากทุกคนทราบกันดีพี่สิมสุ่มไปประมาณ 800 reroll ได้ buff ลุง 0.5 มาแค่ 2 ตัว โอ้โห เจ็บปวดหัวใจมากครับทุกคน ตอนนี้พี่สิบก็เลยเอา ID หลักไปฟาร์ม reroll อีเวนต์อีสเตอร์อยู่นะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆขี้เกียจเล่นขี้เกียจฟาร์มนะครับ ลองไปดูที่ร้าน DZEEDSHOP ได้นะครับ มีไอเทม Roblox map ต่างๆ และยังรับกด game pass อีกด้วยสำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกมที่มีระบบ auto แต่ยังไม่มีเวลาว่างในการปล่อยบอทขอแนะนำ UgPhone ตัวช่วยที่ทำให้เพื่อนๆปล่อยบอทและฟาร์มง่ายขึ้นถึงแม้จะปิดคอมปิดโทรศัพท์มือถือตัวเกมก็ยังฟาร์มให้อยู่ใช้แล้วสบายขึ้นเยอะ และในตอนนี้ก็จบไปที่เรียบร้อยแล้วสำหรับด่านแรกนะครับ ทุกคนพอกดแล้วเราสามารถกด next ต่อไปได้เลยครับ โอ้โห ไปเริ่มกันต่อครับ ไปต่อไปต่อมี S ก็เป็นตืดตืดตืดตอนนี้ได้แต่กด auto นะครับ โอ้โห นี่มันเต่าชัดๆทุกคน <laughs> ดูมันเดินเดี๋ยวโคตรช้าเลย แต่ถึงทันจิโร่จะเดินช้ายังไงพี่สิบก็มีตัวโคตรซิ่งอย่างนารุโตะเอาไว้ตะลุยด่านอยู่แล้ว งานนี้สบายหายห่วง จบแล้วเราไปกันต่อครับทุกคนกด next กดได้เลย ในตอนนี้เราทำได้เพียงแต่ตะลุยด่านปลดเลเวลเพื่อที่จะให้เลเวล5พอเลเวล5แล้วเราสามารถใส่โค้ดเพื่อรับรางวัลของเกมได้ครับ และในที่สุดหลังจากจบเกมนี้พี่สิบก็จะเลเวล5แล้ว แต่ก่อนที่เราจะใส่โค้ดเราจะต้องออกไป join group ของ map กันก่อนนะครับ
เรามาดูว่าภายใน 24 ชั่วโมงนี้นะครับ พี่สิบจะเล่นไปถึงไหนตัวละครจะเก่งแค่ไหนครับ เป็นซีรีส์แบบยาวทุกคนอย่าลืมไปจอยนะครับ ใครจะใส่โค้ดต้องจอยตรงนี้ก่อนนะครับ ไม่ชอบเลยอันเนี้ยโอ้มาถึงก็ได้เลยครับผม
หลังจากทำการ join group เสร็จแล้วเราก็เข้าเกมไปใส่โค้ดกันได้เลยครับทุกคน
เฮ้ยเวล5แล้วพี่สิบเวล5แล้วเดี๋ยวพี่สิบจะใส่โค้ดนะครับ ขอใส่โค้ดโค้ดแรก โค้ดแรกอยู่ไหนโค้ดแรกอยู่ไหน Easter Event นะทุกคนอ่ะ นี่ครับเราจะทำการใส่โค้ด ปิ้งปองโอเค15 reroll แล้วก็โค้ดต่อมานะครับผม 100K ดูสิจะใส่ได้ไหม มีโค้ดนี้ใช่ไหมinvalid code นะครับ อาจจะต้องไปใส่ในเซิร์ฟมันบอกว่า work on new server อ่ะ
ใช่ครับ เวลามีโค้ดใหม่มาเราต้องเข้าไปใส่ในเซิร์ฟวีหรือเซิร์ฟเวอร์ใหม่ก็ได้นะครับ
อะไร นี่ครับเข้าเซิร์ฟ V ทุกคน โค้ดใหม่เข้าไปใส่ในเซิร์ฟ V นะจ๊ะ
สำหรับใครที่เริ่มเล่นใหม่หรือใครที่อยากจะปั้นตัวนี่คือ tier list ของอัปเดตล่าสุดใน map Anime Ranger X นะครับ ทุกคนก็ลองไปปั้นกันดูได้นะครับ
นี่เห็นไหมสองตัวนี้เก่งกว่า มาดาระเก่งครับมาดาระ นี่ครับ
จากที่เราใส่โค้ดกันแล้วสิ่งที่เราต้องทำต่อไปเพื่อเพิ่มความแข็งแกร่งให้กับทีมและผ่านไปโดยง่ายนะครับ นั่นก็คือการสุ่ม reroll นั่นเองครับทุกคน และแน่นอนตัวละครที่พี่สิบต้องการจะสุ่มก็คงจะเป็นตัวอะไรไปไม่ได้ นอกจากตัวละคร secret สุดแกร่งในอัปเดตนี้นั่นก็คือตัวละครอย่างเอ็ดมัดอาคีนะโมอามิตาพุทธพุทธังธรรมังสังฆังบับมิติกจงมา บับลุกจงมา บับลุกต้องมี โอ้ยอะไรครับเนี่ย
ครับ ตอนนี้ใส่ได้แค่2โค้ดครับเป็นเรื่องที่ค่อนข้างน่าเศร้า
และภาพต่อไปนี้คือเรื่องจริงไม่ใช่เรื่องแสดงเป็นภาพจริงๆ ไม่ใช่เป็นการถ่ายทำใดๆอย่างสิ้นนะครับผมซูมไปประมาณ 60-70 reroll buff ลุงไม่มาเลย
ปวดใจ แต่บัฟลุงผ่านบ่อยอะถ้ามี reroll เหลือๆพี่สิบคิดว่าน่าจะได้วะ ไม่มาเลยว่ะ พุทธังพุทธังธรรมังสังฆังสังฆังธรรมังโอ้โหลุงไม่มา ลุงไม่มา แต่พี่ ต้อง เอ้ยเจ้า
ใช่ครับทุกคนมันผ่านมาแค่ให้เราตกใจเท่านั้น <laughs> พักความเกลือแล้วไปปลดล็อก story กันต่อดีกว่าครับทุกคนเพื่อที่จะลง challenge หาตัวละครลับระหว่างโกจิต้ากับมาดาระ
ตู้มันรีแล้วใช่ไหมโอ้เล่นจนตู้รี 2-3 รอบ เข้าเต่าเหรอ เข้าเต่าอ๋อมีไม่ใช่ โอ้อย่างช้ามาทำไมวะเอ้ยมีโอคารุนพี่สิบเอาโอคารุนก่อนแล้วนะ จ๋าไม่เอาลูฟี่ไม่เอาแลปิดครับ เข้าเต่าปิด เอาโอคารุน โค้ดใหม่มาพี่โอเคครับผมมีโค้ดใหม่มาเอ้ยได้แทงท็อปมาว่ะ โอ้จะบอกว่าโอคารุนไม่มานะ <laughs> โอคารุนไม่มา เอาโอคารุนแม่งแทงท็อปมาเฉยเลย
ใช่ครับตัวละคร legend ที่เราอยากได้ไม่มา แต่ตัวละคร mythic มันมาทำไมครับเนี่ย
โอเคโอคารุนมาแล้ว มาเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับ ว่าจะได้ตัวละครหรือเปล่า
ซึ่งตัวละครระดับ Secret จะมีทั้งหมด 2 ด่านนะครับ เป็นด่านดาวนาแม็กซึ่งตัวละครนั้นก็คือโกจิต้าหรือเบจิโต้นั่นเองครับ หากเป็น shiny และอีกด่านหนึ่งครับผมก็คือด่านนารูโตะจะเป็นในส่วนของตัวมาดาระและก็มาดาระร่างสัมภเวสีหากเป็น shiny ซึ่งด่านนารูโตะพี่สิบลงไปครั้งแรกก็ไม่ได้ตัวละครอะไรเลยครับ ถือว่าค่อนข้างเกลือและน่าเศร้านะทุกคน การลงหนึ่งรอบจะสามารถลงได้ทั้งหมด 3 ด่านนะครับผมแต่ละด่านโอกาสมันก็จะไม่เท่ากัน มาลุ้นกันครับ ตานี้เป็นตาสุดท้ายของครั้งแรกที่ลงนะครับ จะได้หรือเปล่าโอเคเกลือครับผมเอาไปรับประทานและนี่คือการลง challenge ครั้งแรกในด่านนารูโตะนะครับ มาดูกันว่าจะได้ตัวละครกันหรือเปล่า ในระหว่างนั้นพี่สิบก็ทำการเมาส์มอยกับ FC ในช่องไปในบ้องมานะครับ ผมคุยสัพเพเหระไปเรื่อยเปื่อยครับ และในที่สุดพี่สิบก็ได้ตะลุยด่านมาจนถึง challenge หรือ Legend Stage ด่านสุดท้ายแล้วนะครับ ใช้เวลาค่อนข้างนาน เนื่องจากว่าตัวละครของพี่สิบค่อนข้างไก่กาอาราเร่อย่างมาก
คนดวงดีแห่งปี กว่าจะจบ ว้า <laughs> บอกแล้วครั้งเดียวมา เป็นอย่างนี้แหละไอ้น้องเป็นอย่างนี้แหละครับผมโอ้โห บอกแล้วทีเดียวมา ให้มันรู้ว่าใครเป็นใคร ให้มันรู้ว่าใครเป็นใครบอกแล้วทีเดียวมา ไม่ตัวใดก็ตัวหนึ่ง
ใช่ครับทุกคนในที่สุดพี่สิบก็ได้ตัวละครอย่างมาดาระจาก Legend Stage หรือว่า Ranger Stage มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม วู้ค่อนข้างดวงดีนะครับ แต่ว่าดวงเกลือเรื่อง buff อีกตามเคย และหลังจากนี้นะครับพี่สิบก็เอาตัวละครนะครับไปเก็บเลเวลโดยการปล่อย AFK ไว้ใน challenge นะทุกคน และหลังจากนั้นนะครับพี่สิบก็ได้ออกมาสุ่มตัวละคร แต่ว่าเนื่องจากว่าตอนสุ่มนะครับพี่สิบไม่ได้ทำการถ่ายคลิปไว้ต้องขออภัยด้วยจริง ๆ ซึ่งไม่คิดว่ามันจะมานะครับผม จะได้ตัวอะไรไปติดตามกันครับ ใช่แล้วครับทุกคนหลังจากที่พี่สิบไปปล่อย AFK มาแล้วเนื่องจากเมื่อคืนนี้นะครับ ตู้ฟูบุกิมันเข้ามาในตู้พอดี พี่สิบเลยจะไปสุ่มเพื่อหาฟูบุกินะครับ และบังเอิญได้เป็นฟูบุกิไม่ใช่ฟูบุกิสิมันคือทัตสึมากินะครับผมพี่สิบเรียกผิด <laughs> มันคือทัตสึมากิซึ่งเป็นตัว shiny หรือเปล่า เออ ใช่ไหมหรือตัวธรรมดาทัตสึมากิธรรมดานะครับ ทุกคน shiny มันอีกตัวหนึ่งแล้วก็นั่นครับ อย่างที่เห็น พี่สิบได้เป็นอีกิตมาสองตัว สองตัวทุกคนนี่ อย่างที่เห็นเลยครับอีกิตมันโผล่มา2ตัวแบบงงๆนั่นเองครับผม กลายเป็นว่า ID นี้ตอนนี้ปัจจุบันเลเวล 60 เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ และมีตัวละคร secret ทั้งหมด 4 ตัวนะครับ แต่ว่าเป็นตัวละครที่ไม่ซ้ำกันทั้งหมด 3 ตัวนั่นเองนะครับผม ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ 24 ชั่วโมงแรกสำหรับการเริ่มเล่นในแมป Anime Ranger X ก็วันนี้ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายยูฮู